ป่านชะนี้เธออยู่ดีชะไหน หากเป็นนกฉันจะบินไป ติดตาม เจอดอกไม้หรือดวงดาวจะถาม เจอความรักบ้างไหม หวั่นใจนักเธอหากเหเสน่หา ดุจกลางหันของการเวลาเปลี่ยนไป ผู้มีรักรักเขาบานพลีใบ ดอกโศกใจฉันบาน ความรักจากใจชมตรู เปลี่ยนได้หลากฤดูหลายการเหมือนคลองคดลดเลี้ยวไป ไม่ปาน ใครลานรับฟังข่าวคราว ป่านชะนี้เธออยู่ดีชะไหน ส่งความรักและคิดถึงไปกับดาว ผู้มนมองร้องไห้ครวญกับเรา นั่นแหละเงาฉันเอง ความรักจากใจชมตรู เปลี่ยนได้หลากฤดู หลายการเหมือนคลองคดลัดเลี้ยวไป ไม่ปานไขลานรับฟังข่าวคราว ป่านชะนี้เธออยู่ที่ชะไหน ส่งความรักและคิดถึงไปกับดาว ผู้มนมองร้องไห้ครวญกับเรา นั่นแหละเงาฉันเอง
When she told me she's gonna have a baby, a part of me went reckless for the first time in my life. There's nothing I could say. It's like a miracle from the stars above. Feel alive with fear. I was overcome with love. She said, soon you'll hear the beating of an unborn heart. This is the answer you've been searching for so hard. And for the first time in my life, I felt the wave of love so deep as I listened for the unborn child's heartbeat. I said something stupid like, how are you feeling? She smiled the warmest smile I've ever seen. Oh, oh, I guess that said it all. Now we far cry from a storybook romance. Something in her eyes made me crumble. I reached out for her hand. She said, soon you'll hear the beating of an unborn heart. This is the answer you've been searching for so hard. And for the first time in my life, I felt the wave of love so deep as I listened for the unborn child's heartbeat. Now we all know how crazy this world can be sometimes, and I lie Awake at night and wonder how a child survives. Beyond the danger and the strangers, any inhumanity. Lord, give us strength to someday find a world that lives in peace. Soon you hear the beating of an unborn heart. This is the answer you've been searching for so hard. For the first time in my life, I felt the wave of love so deep. As I listen for the unborn child's heartbeat. And for the first time in my life, I felt the wave of love so deep. As I listen for the unborn child's heartbeat. Oh, I can almost hear the beating.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาแล้วค่ะกับวันวานผ่านเพลงนะคะแล้วก็จบกันไปแล้วค่ะกับเพลงเพราะๆสนุกๆนะคะในช่วงเบรกแรกแล้วก็เบรกที่สองนั่นเองค่ะแต่ว่าช่วงนี้ค่ะแอมมีข่าวประชาสัมพันธ์ดีๆค่ะมาฝากคุณผู้ชมทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับโครงการพัฒนาการเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่นั่นเองค่ะโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงค่ะไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นก็คือฟรีทั้งค่าอาหารแล้วก็ที่พักนั่นเองนะคะส่วนเรื่องที่พักค่ะเราจะจัดแยกทั้งชายและก็หญิงนั่นเองนะคะงานนี้จะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ณ ศูนย์กสิกรรมธรรมชาติ สองสลึง อำเภอแกลง จังหวัดระยองนะคะ รีบสมัครด่วนเลยค่ะที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม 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 แปด เก้า สี่ นะคะ ย้ำเบอร์อีกสักหนึ่งรอบค่ะ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม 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 แปด เก้า สี่ นั่นเองค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมค่ะที่บอกว่าจะโทรเข้ามาขอเพลงกันนะคะ สามารถโทรเข้ามาได้ง่ายๆค่ะที่เบอร์ ศูนย์ ส เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สี่ ค่ะ แล้วก็เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สอง ศูนย์ หก หก นั่นเองค่ะ รวมไปถึงใครที่บอกว่าอยากจะส่ง เอส เอ็ม เอส นะคะ ฝากเพลงไว้ก็ส่งเข้ามาได้เลยค่ะ พิมพ์ บี วี ตัวใหญ่นะคะ ส่งชื่อเพลงที่คุณอยากจะขอเข้ามาค่ะ ที่ สี่ แปด เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง นั่นเอง แต่ว่าช่วงนี้ค่ะไปรับฟังเพลงสนุกๆ อีก สอง บทเพลงก่อนละกันนะคะสำหรับเพลงรักและคิดถึงของ Ovation ค่ะ แล้วก็เพลงต้นไม้แห่งความรักของคุณแม็กอินทอชนั่นเองไปรับฟังกันเลยค่ะ
ความรักแม้นว่าใครได้ผูกพันซึ้งใจซึ้งกันแม้นคนนั้นอยู่แสนไกล เฝ้าคิดถึงกัน เฝ้าฝันอาลัย ถึงเธออยู่แสนไกลเพียงไหน ฉันยังผูกพันรักมั่น วอนสายลมช่วยพัดพาฝากความคิดถึงไป รักและคิดถึงเธออยู่ทุกลมหายใจ ผ่านพบรักแล้วต้องมาพรากจากกันแสนไกล ความรักนั้นไม่ใช่มีแต่สุขเสมอไป บางครั้งยังอาลัย คิดถึงคนอยู่ไกล รักและคิดถึงเธออยู่ทุกลมหายใจหนาวใจ ไม่มีใครแนบครอง โอ้ความรักเอ่ย อย่าร้างแรมรา เหมือนจันทร์ร้างแรมฟ้าหมู่ดาวในนภา พากันมองมน รักและคิดถึงเธออยู่ทุกลมหายใจหนาวใจ ไม่มีใครแนบครอง โอ้ความรักเอ่ย อย่าร้างแรมรา เหมือนจันทร์ร้างแรมฟ้าหมู่ดาวในนภาพากันมองมน
ต้นไม้แห่งความรัก สลักชื่อเราไว้ เธอฉันอยู่ที่ใด แต่ในหัวใจ อยู่ด้วยกัน มันรดน้ำดูแลต้น แดดลมฝน ก็ไม่หวั่น อดใจรออยู่ไม่นาน ดอกผลหวาน ก็ออกมา ต้นไม้ แห่งความรัก แน่นอนนัก ไม่โรยรา พรุ่งนี้ จะกลับมา ตามสัญญา พบที่เดิม มันรดน้ำดูแลต้น แดดลมฝน ก็ไม่หวั่น อดใจรอ อยู่ไม่นาน ดอกผลหวาน ก็ออกมา ต้นไม้ แห่งความรัก แน่นอนนัก ไม่โรยรา พรุ่งนี้ จะกลับมา ตามสัญญา พบที่เดิม
กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมเป็นที่น่าเสียใจมากๆเลยตอนนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะแต่ก่อนจะจากกันไปค่ะขอฝากประชาสัมพันธ์ข่าวดีๆสักนิดนึงนะคะสำหรับโครงการพัฒนาเกษตรตามแนวทฤษฎีใหม่นั่นเองค่ะโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแม้กระทั่งค่าอาหารค่าที่พักค่ะฟรีหมดทุกอย่างเลยสำหรับที่พักนะคะเราก็จัดแยกหญิงแยกชายไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะโครงการนี้จัดขึ้นวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นั่นเองนะคะใครที่สนใจบอกว่าอยากจะมาร่วมปลูกป่าค่ะอยากจะมาทำดีเพื่อพ่อหลวงกันแล้วก็อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแบบนี้รีบโทรกันเข้ามาเลยค่ะที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า แปด สาม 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 แปด เก้า สี่ นั่นเองนะคะเอาละค่ะเวลาก็หมดลงแล้วนะคะต้องขอขอบคุณค่ะแฟนๆรายการทุกๆคนเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณแจ็ครัดพร้าวคุณเบนซ์กำแพงเพชรค่ะคุณโอนครปฐมคุณนันนครนายกปาลีนครสวรรค์นะคะคุณลมสระแก้วค่ะแหม น่ารักมากๆเลยสำหรับแฟนคลับใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณค่ะ เพลงเพราะๆสนุกๆแบบนี้ที่มาเปิดให้เราฟังทุกวันค่ะสำหรับนิติทัศน์ เอ โอ เอ เมโทดิสแม่ไม้เพลงไทยนะคะ ขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆค่ะจาก e g r o Flower นะคะพังเบอร์รี่ I am Pie Indie แล้วก็ไดสเกะค่ะสำหรับเครื่องแต่งหน้าสวยๆแบบนี้จาก บี เอส ซี แล้วก็แต่งหน้าโดยป้ากบซินดี้กรุ๊ปนั่นเองค่ะโหเดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาเจอเจอกับแอมได้ใหม่นะคะพร้อมกับเพลงเพราะๆสนุกๆค่ะ ใครที่อยากจะโทรเข้ามาขอเบอร์ก็รีบโทรเลยที่ ศูนย์ สอง เก้า สาม หก สาม สอง ศูนย์ สี่ แล้วก็เบอร์ เก้า สาม หก สอง ศูนย์ หก หก นั่นเอง เจอกับแอมได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาดีๆแบบนี้กับรายการวันวานผ่านเพลง วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
รักข้ามขอบฟ้า รักคือสื่อภาษาสวรรค์ ขอบฟ้าเหนืออาณาใดกัน ใช่รักจะดัน ยากกว่านกโบยบิน รักข้ามแผ่นน้ำรักข้ามแผ่นดิน เมื่อความรักดิน ฟ้ายังสิ้นความกว้างไกล ขอบฟ้าทิ้งโค้งมาคลุมครอบอาแขนรายรอบโอบโลกไว้ภายใน เหมือนอ้อมกอดรัก แม้นได้โอบกอดใคร ชาติภาษาไม่สำคัญเข้าใจตรงกัน รักข้ามขอบฟ้า รักคือสื่อภาษาสวรรค์ อาจมีใจคนละดวง ต่างเก็บอยู่คนละสวง ไม่ห่วงถ้ามีสัมพันธ์ ขอบฟ้าแม้จะคนละฟาก ห่างไกลกันมาก แต่ก็ฟ้าเดียวกัน รักข้ามขอบฟ้าข้ามมาผูกพัน ผูกใจรักมันสองดวงให้เป็นดวงเดียว รักข้ามขอบฟ้า รักคือสื่อภาษาสวรรค์ อาจมีใจคนละดวง ต่างเก็บอยู่คนละสวง ไม่ห่วงถ้ามีสัมพันธ์ ขอบฟ้า แม้จะคนละฟาก ห่างไกลกันมากแต่ก็ฟ้าเดียวกัน รักข้ามขอบฟ้าข้ามมาผูกพัน ผูกใจรักมันสองดวงให้เป็นดวงเดียว ลาลา ลาลาลา ลาลา ลา ลา
ยามรักร้างแรมการเพ้อทุกคืนวัน ติดตรึงใจฝันเตือน มาเจอกันแล้วอย่าเฉยเชือนฉันมาเยี่ยมเยือนอย่างเคย สุดที่รัก ลืมแล้วหรือไร